สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของทางอังกฤษนะครับ เกมซุปเปอร์ซันเดย์ครับ คาร์ดิฟซิตี้ครับ เล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ อันดับตารางคะแนนนะครับคาร์ดิฟซิตี้ ก็อยู่ในโซนอันตรายนะครับอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับ มีสามสิบเอ็ดคะแนนครับลงเล่นไปสามสิบสี่นัดส่วนลิเวอร์พูลครับเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมีแปดสิบห้าคะแนนลงเล่นไปสามสิบสี่นัด ถ้าวันเสาร์แมนซิตี้ชนะสเปอร์ได้ก็จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปนะครับ เพราะว่าสเปอร์แมนซิตี้กับสเปอร์จะเล่นก่อนครับ มาดูรายชื่อกันครับเริ่มฝั่งคาร์ดิฟครับสิบเอ็ดตัวจริงนิวเอทริกเป็นผู้รักษาประตูครับแผงหลังก็จะมีมอริสัน เวเลมองก้าโจเบนเนต เรเพเคียตรงกลางโจรอกุนนัสซัมเนเตอร์คามาลาซาฮอยเลต มอร์ฟี่และหน้าเป้าเป็น อีอาร์ตนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ แผงหลังเฟอร์จิลฟันไดแอนโดรเบอร์สัน เจมาติปนะครับเจเนเซอร์อาร์โนตรงกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบิโจเกตาและสามประสานหน้ามาเน่ฟิโนและซาร่าครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ของทางฟาบินโยครับแม่ถือว่ามีโอกาสลุ้นเลยนะครับนะครับจังหวะที่ซาร่าทางขวานะครับ เฮนเดอร์สัน อ๋อเป็นเฮนเดอร์สันนะครับ ให้ ซัดลูกนี้ครับ บอลเฉียดเสาออกไปครับ เฮนเดอร์สันตัดได้แล้วซาร่าเฮนเดอร์สันไหลมาลึกไปถึงนิวเอสทูริตครับ เดเพเคียให้มาที่คามาราซ่า ไม่ ไปไม่ได้ครับบอลเป็นของลิเวอร์พูลครับมาเน่ให้จะให้ฟิมิโน่ครับ จะจ่ายอ้อมแต่อ้ามา มาเน่ตัดได้จากมองก้า มาเน่ไหลติดกุนสันมาเน่ยังได้อยู่มาเน่แล้วซัดฉลับ ฉลับมาแถวสองได้อยู่โรเบอร์สันหนุนไปอีกทีเฮนเดอร์สันมาแล้วโรเบอร์สัน กุนสันบล็อก ยังได้อยู่ครับ มาเน่ เข้ากลางมาเกต้าจ่ายติดอีกครับเฮนเดอร์สันหนุนไปเกต้าอาร์เกต้าไหลมา โรเบอร์สันเสียหลักครับโอ้โห มา โรเบอร์สันเสียหลักแล้วก็เสียบอลไปครับ ไม่มีอะไรครับทำให้ คาร์ดิฟได้สวนขึ้นมาครับเบนเน็ตเบนเน็ตวางยาว ฟันได้มงคืนไปที่อาริสันเบเกอร์ครับ คาร์ดิฟเองเกมนี้ต้องการแต้มครับเพราะว่าต้องการหนีโซนอันตรายนะครับ ฮอเดตติดกีตาร์ครับบอลมาที่ซาร่า ซาร่า คืนไปที่อาโนครับอ้าวแต่อาโนให้โอ้โหแรงเยอะเลยครับ โจรอ รอมีซาร่ามาครับเอาตัวรอดมาได้เข้ากลางที่กุนาซัน คืนมอริสันครับกุนาซัน ให้มายาร์ด วางไป ติด มาติปนะครับ คาร์ดิฟยังได้ลุยต่อฮอยเลต ก็ไปติดเทรนต์อาร์โนครับ เกินไปที่มาติป ฟาบินโย มาติป เฮนเดอร์สัน มาติปอ่ะฟาบินโยนะครับซาร่ามาที่อาร์โน วาง เกือบถึงฟิมิโน่ครับ โจรอ นิอาสนิฮัสก็โดนเฮนเดอร์สันจิ้มมาครับฟันได้ให้ แล้วโอ้โหบอลมันเร็วเหลือเกินครับ กลายเป็นลิเวอร์พูลได้ลุยต่อครับฟาบินโย มาเนี่ย บอลอยู่ที่โจรอ คามาลาซ่าคามาลาซ่าโดนกีตาร์ตัดมาแล้วบอลอยู่ที่เฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ แล้ว โอ้โหได้โขกด้วยซาร่าครับโอ้โห โอ้จ่อจ่อครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า ติดเซฟนิวเอทริกครับ แล้วคาร์ดิฟจะสวนขึ้นมาครับคามาลาซ่า ไม่ผ่านฟาบินโยครับ ฟิมิโน่ ออกซ้ายมาเน่อาร์ตมาเน่มาเน่เลือกเลือกเปิดให้ฟิมิโน่โอ้โหติดเซฟ โอ้ super save เลยครับนิวเอทริกโอ้โห เอาครับ Liverpool ได้ลุยต่อครับฟาบินโยให้มาเกต้า หลอกเกต้าไหลมาที่ฟิมิโน่ได้ยิงโอหนึ่งศูนย์เลยครับอาครับจนได้ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากโรเบโตฟิมิโน่ครับโอ้หลังจากพยายามอยู่พักใหญ่ครับ แล้วสุดท้ายครับสำลิดผลไปแล้วครับจากโรเบโตฟิมิโน่ครับ สุดท้ายต้านไม่อยู่ครับแนวรับของคาร์ดิฟ ฟาบินโยครับ เกต้าดูสับ หลอกครับ โอ้โหแล้วจ่ายให้ฟิมิโน่ครับ คือ การยืนตำแหน่งนี่ครับ ปล่อยให้ ฟิมิโน่มีช่องครับ แล้วเลือกจริงเลยครับฟิมิโน่แปรเข้าเสาสองครับ ลิเวอร์พูลนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โจรอให้มาฮอยเลต อ้าวแต่เฮนเดอร์สันตัดมาครับเฮนเดอร์สันมาเน่ เกตาเกตาให้ไม่ถึงซาร่าครับแล้วคามาลาซาจะสวนนะครับ ยาสฮอยเลต ยาสฮอยเลตยาสเฮนเดอร์สันโอ้โหเข้าบอลโอ้โหเข้าถึงจริงๆครับโอ้แล้วซาร่าหลุดแล้วครับโอ้โหสองศูนย์อ่า จังหวะที่คาร์ดิฟกำลังจะลุยขึ้นไปเพื่อเอาประตูตีเสมอครับ โอ้ต้องชมจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับคือเอาลูกขยันเข้าว่าแล้วครับ โอ้แล้วบอลหลุดมาถึงซาร่าครับ สองศูนย์ ครับประตูที่ สิบเก้า ของเขาในพรีเมียร์ลีกครับซาร่า นี่ครับ ดูความขยันของเฮนเดอร์สันครับ สุดท้ายครับบอลหลุดมาถึงซาร่าครับ แหม่ฟิมิโน่ assist เฉยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ หนึ่งประตูกับหนึ่ง assist ครับฟิมิโน่ตอนนี้ ส่งผลให้ซาร่า ยิง ประตูให้ลิเวอร์พูลหนีไปเป็น สองศูนย์ จะมีลูกสามหรือเปล่าครับฟิมิโน่ ซาร่าลิเวอร์พูลมาอีกแล้วซาร่าให้ติดทางด้านโจรอครับ เฮลเคียอ้าวเฮนเดอร์สันโอ้โหวันนี้เฮนเดอร์สัน ขยันจริงๆอะ ฟาบินโยมาที่โรเบอร์สัน มาเน่ มาเน่เปิดเกือบไปถึงฟิมิโน่ครับ นี่ก็เทลิกเปิดขึ้นหน้ามา โอ้เป็นลิเวอร์พูลครองได้อีกแล้วครับฟาบินโย ฟิมิโน่ให้ซาร่าถึงก่อนด้วยซาร่าปั่นลูกนี้โอ้โห สามศูนย์ เลยครับโอ้เอาชนะเบนเน็ตมาได้ครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โห มีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ด้วยครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหนี่แฮตทริกเซ็งเลยครับ พอโดนลูกแรกลูกสองตามมาแล้วลูกสามก็ตามมาครับ ครึ่งแรก สามศูนย์ ไปแล้วครับลิเวอร์พูลดูครับ ฟิมิโน่ให้ซาร่า หนีเมนเน็ตได้ครับเมนเน็ตช้าไปครับ ซาร่าวิ่งถึงบอลก่อนครับแล้วก็โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามนะครับดูครับ แล้ว ปั่นลูกนี้ครับ เข้ามุมเสาสองครับซาร่า ครึ่งแรกครับ สามประตูไปแล้วครับลิเวอร์พูลแล้วก็จบครึ่งแรก ไปเลยครับโอ้โห คาร์ดิฟครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ฟิมิโน่หนึ่งประตูซาร่าสองประตูครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ คาร์ดิฟซิตี้กับลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลนำอยู่ สามศูนย์ ครึ่งแรกคาร์ดิฟไม่ได้ยิงเลยครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายครองบอลลุยใส่ฝ่ายเดียวครับตอนนี้ ฟิมิโน่ ฟิมิโน่ให้ซาร่าดิดไปติด อ้าว โอ้โหคนนั้นสั้นมากแล้วลึกไปถึงเนลเอเทริกครับ มอริสัน ฮาริส วางไปที่คามาราซา อาร์เธอร์ แล้วไหลเดียดมาที่นีอาร์สโอ้โห super save ครับอลิสันเบเกอร์อาครับได้ออกแรงเซฟแล้วครับอลิสัน โอ้โหนีอาร์สได้ยิงจอจอครับโอ้โหแต่ว่าอลิสันเบเกอร์ก็ถือว่า ยืนตำแหน่งได้ดีครับ แล้วฟิมิโน่ยิงติดอาร์เธอร์ออกข้างครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ เกือบจะตีไข่แตกได้ครับทางด้านคาร์ดิฟ มาดูจังหวะนี้ครับซาร่าให้ฟิมิโน่ ยิงติดบล็อกนะครับ ยิงไปโดนขาเป็นมอริสันนะครับเป็นมอริสัน ลูกเตะมุมของทางด้านลิเวอร์พูลครับ ซาร่าเปิดมาอูแต่หล่นไปครับ นี่ก็เคยเป็นลูกสูตรอยู่ นะครับ ลิเวอร์พูลคือเปิดจากมุมธงแล้วบอลมันโค้ง กะจะให้ ลึกไปถึงเสาสองนะครับ ก็ถือว่าเป็น งานยากอยู่แล้วครับสำหรับผู้รักษาประตูไม่ว่าทีมไหนนะครับ มองก้าให้ที่โจรอ หอยเลยครับอาร์เธอร์อาร์เธอร์ทางขวาที่คามาลาซา คามาลาซาไม่ผ่านโรเบอร์สันครับแล้วบอลมาที่ซาโดมาเน่ มาเน่เปิดเปิดมาที่ฟิมิโน่มงตามมาที่ซาร่าโอ้โห ไม่ได้ครับแพทริกไม่มาครับโอ้โหซาร่ายิงหลุดกรอบออกไปแบบเหลือเชื่อครับโอ้โห ดูครับ ฟิโน่เปิดมามาเน่มงตั้งสวยมากครับโอ้โหแต่มาเน่ เน้นทิศทางเยอะไปหน่อยครับโอ้ทำให้บอลหลุดเสาสองออกไปครับ ยังแค่ สามศูนย์ ครับลิเวอร์พูล เทรนเซอร์อาร์โนครับ ฟิมิโน่โอ้บอลลึกครับไปถึงนิวเอทริก วางมาครับให้วิกเตอร์คามาราซ่า แฮร์รี่อาร์เธอร์ อาร์เธอร์ข้ามมาที่เมอร์ฟี่ฮอยเลต เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่จ่ายติดฟาบินโยครับ คืนกลับไปที่อลิสันเบเกอร์ ฟานไดให้เกตา สโดมาเน่ เกตา บอลเป็นของนีอาสนะครับ นีอาส ไม่ผ่านทางด้านโรเบอร์สันครับ เกมแรกที่เจอกันที่แอนฟิลด์นี่ ลิเวอร์พูลชนะคาร์ดิฟสี่หนึ่งนะครับ ฟิมิโน่ไหลมา ไม่ถึงซาร่า เฮโทริกเปิดยาว โอ้คาร์ดิฟก็เก็บบอลไม่ได้ครับ ลิเวอร์พูล แทบจะเอาชนะเกือบทุกตำแหน่งนะครับ มาเน่ ยกมาไม่ถึงฟิมิโน่ครับบอลอยู่ที่ฮอยเลต อาร์เธอร์ปั่นไปซ้ายที่เมอร์ฟี่ อ้าวไม่ผ่านฮินเดอร์สันครับซาร่า โมซาร่าบอลโดนจิ้ม นิอาสโอ้โหซาร่าเข้าลูกนี้ ไม่ฟาวครับ ผู้ตัดสินให้เล่นต่อเป็นบอลของทางลิเวอร์พูลครับ เคต้า เฮนเดอร์สันมามามาเน่ครับยกมาฟิมิโน่โอ้ยฟิมิโน่เอาลงได้ จับยาวไปนิดนึงครับ เมอร์ฟี่ อ้าวโอ้โห เสียบอลอีกแล้วครับคาร์ดิฟ ฟิมิโน่ให้ซาร่าซาร่าเพื่อแฮตทริกโอ้โห เนลเอทริกปฏิเสธครับ <laughs> ยังไม่ได้ครับ แฮตทริกของโมฮัมเหม็ดซาร่าดูครับ มาเน่ให้ฟิมิโน่ไปขวาซาร่าเลือกเลยครับแต่ว่าเลือกไปเสาแรกครับ ก็ถือว่ายืนไม่ห่างเท่าไหร่ครับนิวเอทริกก็ปัดทิ้งออกไปได้ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ มีการ จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ คามาราซ่าลงไปโอ้จังหวะนี้ เอาฮาริสเข้าไปแทนคามาราซ่านะครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลอีกครั้งครับอีกฝั่งครับเกต้าฟาบินโยเกต้า อ้าวเสียบอลให้กับมองก้า มองก้า ให้มาที่นีอาสนีอาสก็ ไม่ผ่าน มาติฟนะครับโอ้เฮนเดอร์สันนี่ครับขยันเหลือเกินนะครับโอ้โห อาเธอร์ไปทางขวาครับ ฮาริส แต่ว่าโรเบอร์สันถึงก่อนครับ แอนโดโรเบอร์สัน มานี่ให้ฟิมิโน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ซาร่าอ้าวติดโจรอครับโจรอส เบนเนส แล้วฉลับมาเป็นลิเวอร์พูลเก็บได้ครับฟิมิโนคืนกลับไปฟานได ไม่น่ามีปัญหาครับสามแต้มสำหรับลิเวอร์พูล มาเน่ เกต้าอ้าวโดนจิ้มโดยนิอาส จะมีประตูปลอบใจหรือเปล่าครับอ้าวฟานได ฟานได อุ้ยเหลืองเลยครับ เพราะว่า เข้าไม่โดนบอลครับเฟอร์จิลฟานได นิอาสไปครับแต่จริงๆก็ นิอาสก็ถือว่า กระโดดข้ามไปเลยครับโอ้โหแต่ผู้ตัดสิน เป่าฟาวครับโอ้นิอาสได้โคกโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ ฮ่า กะจะเอาประตูปลอบใจซะหน่อยครับทางด้านคาร์ดิฟ นิอาสมงลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะครับ โอกาสล่อแหลมต่อการตกชั้นครับคาร์ดิฟโอ้โหถือว่ามีโอกาสสูงขึ้นไปอีกครับ ฟาบินโญอ้าวติดเมอร์ฟี่ออกข้างครับ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ทดสองนาทีก็ใกล้ครบแล้วครับก็จบเกม จบเกมไปแล้วครับลิเวอร์พูลครับบุกมาชนะคาร์ดิฟซิตี้ได้สามประตูต่อศูนย์ครับสามประตูที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับครึ่งหลังไม่มี ทีมไหนทำประตูเพิ่มได้นะครับจบเกมครับลิเวอร์พูลบุกมาชนะ สามศูนย์ ครับก็ลุ้นกันครับวันอาทิตย์ยี่สิบสองเมษายนนะครับ เวลาสี่ทุ่มนะครับ หรือว่าลิเวอร์พูล ผลงานต้องบอกว่า โหร้อนแรงสุดๆครับเครื่องจักรสีแดงกำลังทำงานครับ <laughs> หรือว่าเกมนี้เจอทีมท้ายตารางอย่างคาร์ดิฟครับหรือว่าจะเอาตัวรอด ได้หรือไม่ครับเพราะว่าทีม ท้ายตารางนี่ก็ประมาทไม่ได้แล้วเพราะว่า ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนหนีการตกชั้นให้ได้นะครับ ลิเวอร์พูล กลางสัปดาห์ก็เพิ่งผ่านปอร์โต้มานะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปเจอบาร์ซ่าครับใน รอบรองครับ ลิเวอร์พูลก็ถือว่ามีโอกาสลุ้นดับเบิลแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้คู่นี้นะครับเวลาสี่ทุ่มของคืนวันอาทิตย์นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports หนึ่ง และ พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับ โอ้สุดสัปดาห์นี้ พี พี ที วี ถ่ายสองคู่เลยนะครับแล้วก็แฟนหงแดงก็อย่าลืมติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ